ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทุกคืนหลังจากหลับไปซีเหมินชิงจะตกอยู่ในความฝันแต่สิ่งที่แปลกก็คือคนเดียวที่ปรากฏในความฝันเหล่านี้คือเลยอ เทียนฉี เขาเป็นคนที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นหัวข้อสนทนาและเยาะเย้ยในหมู่นิกายหยุนไห่ทั้งหมด เมื่อใดก็ตามที่เขานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการสอบเข้าในวันนั้นซีเหมินชิงรู้สึกโกรธมากและเต็มไปด้วยความไม่พอใจเขาหวังว่าเขาจะตัดเลเทียงกี้ออกเป็นชิ้นๆทันทีเพื่อบรรเทาความโกรธของเขา ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าเจียงฮูถูกพรากไปโดยตรงจากผู้อาวุโสสูงสุดที่ได้รับความเคารพอย่างสูงท้ายที่สุดแล้วรากเหง้าทางจิตวิญญาณของเขาอยู่ที่นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มู่ชิงเฟิงสามารถศึกษาภายใต้ผู้เฒ่าหลิวโดยมีรากฐานทางจิตวิญญาณเพียงคุณลักษณะเดียว คนที่มีความสามารถพิเศษแบบพวกเขานั้นหายาก แต่แม้แต่ฟางยูเว่ยซึ่งเป็นคนธรรมดาและโง่เขลานิดหน่อยก็ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้เฒ่ามาและยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์ หลังจากการทดสอบนี้มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้อาวุโสและมีคุณสมบัติไม่อยู่ภายใต้รากเหง้าทางจิตวิญญาณทั้งสามนั้นถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังและไม่มีใครสนใจเขา สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเซี่ยเจิ้งเจียตั้งใจจะยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์ของเขาทยุนเมงไม่ปรากฏตัวขึ้นในทันทีน่าเสียดายที่รูปร่างหน้าตาของเธอขัดขวางทุกสิ่ง คุณเคยได้ยินไหมในการทดสอบเมื่อไม่กี่วันก่อนผู้เฒ่าหลินอยากจะยอมรับผู้แพ้เป็นลูกศิษย์ของเขามากกว่าคนที่มีรากฐานทางจิตวิญญาณสองคน ตอนนั้นฉันอยู่ในที่เกิดเหตุและผู้อาวุโสหลินก็งดงามจริงๆชายร่างใหญ่มีเคราเต็มตัวพูดด้วยท่าทีเหมือนผีสางเทวดา เมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาเหมือนผีสางเทวดาของคุณอย่าทำตัวเป็นนางโสเภณีแล้วรีบบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นน่าเสียดายที่ฉันพยายามโจมตีระดับที่เจ็ดของขั้นกลั่นพลังชี่ในวันนั้นและน่าเสียดายที่ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นไม่สำเร็จฉันจะไปดูความสนุกถ้าฉันรู้ดีกว่านี้ สำหรับสาวกนิกายภายนอกเหล่านี้พวกเขาสามารถไปที่นิกายชั้นในได้เฉพาะในวันที่มีการทดสอบเข้าทุกเดือนเพื่อแลกคะแนนสำหรับยาระดับต่ำหรือเทคนิคที่ไม่มีในนิกายภายนอกจึงนับถือมากแม้ว่าเงินออมมาจากหมดไปพวกเขาก็จะไปช้อปปิ้งเว้นแต่จะมีบางสิ่งที่สำคัญเป็นพิเศษ เมื่อได้ยินคำเรียกร้องของผู้คนรอบตัวเขาชายมีหนวดเคราก็เริ่มเลียนแบบขณะพูดวันนั้นผู้เฒ่าหลิงชี้นิ้วไปที่ผู้ที่กำลังสอบเข้าและพูดว่าคุณยินดีเป็นศิษย์คนแรกของฉันไหมหลินเซียงวานเดาอะไรไหม หยุดพูดเรื่องไร้สาระแล้วพูดเรื่องธุรกิจเขาอายุมากกว่าชายมีหนวดมีเครา ชายมีหนวดเคราหยุดพูดและพูดต่อ ดาชาที่มีรากฐานทางจิตวิญญาณสองประการยกมือขึ้นอย่างตื่นเต้นและตะโกนว่า ฉันทำอย่างนั้น สาวกภายนอกคนอื่นๆที่เห็นการเคลื่อนไหวที่เกินจริงของชายมีหนวดเครานั้นก็ทนไม่ได้ ทีละคน หลังจากเสียงหัวเราะหายไปชายมีหนวดเคราก็พูดต่อ ในขณะนี้ผู้เฒ่าหลินตะโกนเสียงดัง ฉันกำลังพูดถึงคนที่อยู่ข้างหลังคุณ ฮ่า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  มีเสียงหัวเราะที่รุนแรงมากขึ้นอีกครั้ง และทุกคนก็ดังขึ้นหัวเราะออกมาบางคนถึงกับกลั้นท้องและไม่สามารถยืดตัวได้ แม้ว่าบางคนจะอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เห็นคำบรรยายของชายมีหนวดมีเคราพร้อมองค์ประกอบขององค์การแสดงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซีเหมินชิงกำลังคิดถึงเรื่องของตัวเอง เมื่อเขาได้ยินคนกลุ่มหนึ่งคุยกันเรื่องการกระทำของเขาที่จัตุรัสด้านนอก เขากัดฟันกรอดและมองไปที่กลุ่มคน ให้ตายเถอะคนพวกนี้ไม่ได้ฝึกซ้อมพวกเขาแค่นินทาและนินทาตลอดทั้งวันพวกเขาสมควรที่จะยิ่งใหญ่มาก แม้ว่าฉันจะแก่แต่ฉันก็ยังอยู่ในนิกายภายนอก ตามข้อบังคับของนิกายหยุนไห่มีเพียงการทะลุผ่านขอบเขตการฝึกที่ระดับที่เจ็ดเท่านั้นที่สามารถทำได้ คุณเข้าสู่นิกายภายในและเป็นศิษย์ภายในและเรียนรู้เทคนิคที่ดีกว่า คุณสามารถเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการได้หากคุณสร้างรากฐานได้สำเร็จ เมื่อคุณเข้าไปในประตูด้านในเท่านั้น ความแข็งแกร่งของคุณจะถูกรับรู้ และคุณสามารถทำภารกิจที่ได้รับรางวัลค่อนข้างสูง ไม่เหมือนประตูด้านนอกที่มีเพียงภารกิจที่ได้รับรางวัลต่ำและเสียเวลา คะแนนนิกายสำหรับงานระดับต่างๆก็แตกต่างกันเช่นกันไม่เพียงแต่สามารถแลกเปลี่ยนคะแนนนิกายเป็นทักษะ น้ำอมฤตอุปกรณ์และอื่นๆเท่านั้นแต่หากคุณมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดหรือได้รับการเลื่อนระดับเป็นอาณาจักรน้ำอมฤตสีทอง คุณสามารถกลายเป็นศิษย์หลักของนิกายได้ หลังจากมาเป็นศิษย์หลักแล้วแม้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ตาม นิกายจะมอบเงินอุดหนุนฟรีจำนวนมากให้คุณทุกเดือน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นศิษย์หลัก และคุณสามารถไปที่ Treasure Pavilion ได้ฟรีเพื่อเลือกชุดแบบฝึกหัดระดับส่วนที่เหมาะกับคุณ อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสสูงสุดและลูกศิษย์ส่วนตัวของพวกเขาไม่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดนี้ และการปฏิบัติต่อพวกเขาหลังจากมาเป็นสาวกก็เหมือนกับการปฏิบัติของศิษย์หลัก นี่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมซีเหมินชิงจึงเกลียดเล่ยอเทียนฉี สิ่งที่ดีก็คือเนื่องจากเขามีรากจิตวิญญาณสองทาง เขาจึงได้รับมอบหมายให้อยู่บนยอดเขาใกล้กับประตูด้านในมากที่สุด ดังนั้นความเร็วในการฝึกฝนของเขาจึงค่อนข้างดี ซีเหมินชิงมั่นใจว่าด้วยคุณสมบัติของเขา เขาจะสามารถออกจากประตูด้านนอกได้ในเวลาอันสั้น ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานอกเหนือจากการนอนหลับแล้วเขาใช้เวลาที่เหลือในการฝึกฝนเพียงเพื่อเข้าสู่นิกายชั้นในอย่างรวดเร็ว และมุ่งมั่นที่จะเป็นสาวกนิกายภายในอย่างเป็นทางการโดยเร็วที่สุด เพื่อที่เขาจะได้แก้แค้นจากเลเทียงกี้ ด้วยรากฐานทางจิตวิญญาณที่ไร้ประโยชน์ของเด็กคนนั้น แม้ว่าเขาจะกลายเป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสหลินและได้รับเงินอุดหนุนฟรีแต่เขาจะไม่สามารถฝึกฝนได้เร็วกว่าตัวเขาเองแน่นอน เมื่อถึงเวลาเขาจะต้องอับอายอย่างรุนแรงและปล่อยให้เขาสัมผัสกับความรู้สึกถูกหัวเราะเยาะ ซีเหมินชิงซึ่งเลือกที่จะอยู่ห่างจากคนกลุ่มนั้น มีความมั่นใจมากเขาคิดแต่เรื่องของตัวเองและเดินบนถนนโดยก้มหัวลง แต่ไม่ต้องการชนกับคนอื่น จริงเหรอ เล่ยอเทียนฉีซีเหมินชิงซึ่งยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นตอนการกลั่นพลังชีต้องการขอโทษด้วยท่าทีเรียบง่าย แต่พบว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นเล่ยอเทียนฉี เลเทียงกี้ไม่คาดคิดว่าทันทีที่เขามาถึงประตูด้านนอก เขาจะชนกับไซเมนคิงที่กำลังกัดฟันอยู่เขายิ้มและตอบว่า เฮ้ นี่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่จากซีเหมินเหรอ ไม่เจอกันนานเลย ไซเมนคิงเห็นใบหน้าขี้เล่นของเลเทียงกี้เขาดูเหมือนเขาจะถูกโจมตีชายที่อยู่ข้างๆเขาพูดด้วยใบหน้าที่มืดมน เร็วเข้าฉันอยากคุยและรอความปลอดภัย มาคุยกันหลังจากที่เราจัดที่พักของคุณแล้ว จากนั้นเขาก็พบว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีน้ำเงินถัดจากเลเทียงกี้ตอบอย่างสุภาพ สวัสดีพี่ชาย ศิษย์สายในไม่สนใจซีเหมินชิงและเร่งเร้าให้เลเทียงกี้ออกไปอย่างรวดเร็ว ซีเหมินชิงลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆและตอบสนองทันทีไม่เขาไม่ใช่ศิษย์ส่วนตัวของผู้เฒ่าหลินไม่ใช่หรือ มาที่ประตูด้านนอกทำไม อย่างไรก็ตามดูเหมือนนะว่าอาจารย์ของผู้เฒ่าหลินจะขัดขวางไม่ให้เธอรับผู้แพ้คนนี้เป็นลูกศิษย์ของเธอในวันนั้น ต่อมาเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ศิษย์สายในเพิ่งบอกว่าพวกเขาสามารถพูดคุยได้หลังจากจัดที่พักแล้ว เป็นไปได้ไหม เขาถูกส่งกลับไปที่ประตูด้านนอก ห้าร้อยห้าสิบห้า พระเจ้าช่วยฉัน เมื่อมองไปที่แผ่นหลังของเลเทียงกี้ก็มีการเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขา เลเทียงกี้ติดตามลูกศิษย์ภายในและสังเกตเห็นว่ามันเริ่มรกร้างมากขึ้นในขณะที่เขาเดิน ดังนั้นเขาจึงถามด้วยความรู้สึกผิด พี่ชายคุณจะพาฉันไปไหน ใครคือพี่ชายคนโตของคุณตามฉันมา ก็แค่นั้นขยะแขยงมาก หลังจากที่หยางมายี่ดุเลเทียงกี้เขาก็รู้สึกหดหู่ เมื่อเขาฝึกซ้อมในห้องของเขาในช่วงเวลาวิกฤต หัวหน้าอาจารย์เรียกเขาให้พาศิษย์มนุษย์ไปที่นิกายด้านนอก ซึ่งเป็นภูเขามหัศจรรย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในนิกายทั้งหมด ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเด็กคนนี้ทำให้ใครขุ่นเคือง และจริงๆแล้วเขาขอให้เจ้านายของเขาจัดการให้เขาไปสถานที่นี้เป็นการส่วนตัว ซึ่งแม้แต่ลูกศิษย์ภายนอกก็ดูถูก และถึงกับขอให้เขาส่งเขาไปที่นั่นด้วยตัวเอง เพราะจะมีสาวกบางคนในนิกายภายนอกที่มีวงจรสมองแปลกๆมีความคิดแตกต่างจากคนธรรมดาหรือมีพฤติกรรมต่อต้านมนุษย์อยู่บ้าง คนอื่นๆไม่สามารถต้านทานคนเหล่านี้ได้ ดังนั้นผู้เฒ่าของนิกายภายนอกจึงพาพวกเขาทั้งหมดไปบนภูเขา เมื่อเวลาผ่านไปภูเขาลูกนี้ถูกเรียกว่าภูเขาประหลาด โดยสมาชิกนิกายและกลายเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงที่สุดในนิกายชั้นนอก ยิ่งเลเทียงกี้เดินมากเท่าไรเขาก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งเขาเดินมากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าถูกชายชราหลอกมากขึ้นเท่านั้น ก่อนที่เขาจะจากไปเขาตำหนิชายชราที่บอกเขาว่าตราบใดที่เขาสามารถไปถึงขั้นสร้างรากฐานได้ภายในสิบปี นิกายหยุนไห่ก็จะไม่สนใจเรื่องระหว่างเขากับอาจารย์และศิษย์ของหลินเซียงวานอีกต่อไป แต่ต้องเริ่มต้นกับลูกศิษย์ชั้นนอก เขายังมั่นใจกับตัวเองว่ายุนเมนจะไม่ทำให้ตัวเองอับอายฉันเห็นด้วยโดยไม่ต้องคิดเลยตอนนี้ดูเหมือนว่านี่คือเรื่องโกหกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เอาละภูเขาข้างหน้าคือที่ที่คุณจะพักต่อไป ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในวงแหวนพระสุเมน ฉันจะออกไปก่อน เดี๋ยวก่อน ไอ้บ้าคุณวิ่งเร็วมาก ก่อนที่เลเทียงกี้จะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้พี่ชายคนโตที่อายุมากกว่าเขาสองสามปีก็วิ่งหนีไปราวกับควัน เขาทักทายชายชราผู้ลึกลับและหยุนเหมิงหลายครั้งในใจ จากนั้นเดินไปที่ภูเขาเพียงลำพังอย่างไม่เต็มใจ ภูเขานี้สูงเกือบเท่ากับภูเขาในหมู่บ้านของพวกเขา สมรรถภาพทางกายของเลเทียงกี้นั้นแตกต่างไปจากเมื่อก่อนเขาขึ้นไปถึงยอดเขาอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องหายใจเลย เขามองจากระยะไกลและเห็นบ้านไม้ขนาดใหญ่ที่ผิดปกติอยู่ตรงหน้าเขา เมื่อเขาเข้าใกล้มากขึ้นการแสดงออกของเลเทียงกี้ก็ดูเกินจริงมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือแปลงผักทางซ้ายใช่ไหม ทำไมคนถึงยังเลี้ยงสัตว์ นั่นกลับกลายเป็นขยะมากมาย ทำไมฉันถึงไม่เห็นใครเลย ฉันไม่ใช่คนเดียวบนภูเขาทั้งหมด เลเทียงกี้คลำไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังและกำลังจะไปถึงกลุ่มบ้านไม้ เสียงตะโกนดังกระทันหันทำให้เขาหวาดกลัวมากจนเขาหยุดยกเท้าข้างเดียวขึ้นไปในอากาศ หยุดนะคุณไม่ได้เฝ้าดูถนนเหรอคุณเกือบจะเหยียบลูกชายของฉันแล้ว จากนั้นชายวัยกลางคนผู้สละสลวยซึ่งไม่ได้ดีไปกว่าขอทานก็รีบวิ่งเข้ามาหาเขา ลูกชาย เลเทียงกี้มองลงไปและเห็นว่าไม่มีอะไรนอกจากหญ้าอยู่ใต้เท้าของเขา ในขณะที่เขากำลังสงสัยขอทานก็หยิบตะขาบหลากสีขึ้นมาบนพื้นแล้วพูดว่า ลูกพ่อตามมาหาคุณมานานแล้วทำไมคุณถึงมาที่นี่ ในเวลานี้เขาไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว ผู้มาใหม่เลเทียงกี้ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขามุ่งความสนใจไปที่ตะขาบในมือและเดินไปที่บ้านไม้หลังหนึ่งด้วยคำพูดที่ปลอบโยน ก่อนเข้าประตูเขาจำเล่ยอเทียนฉีที่อยู่ในสภาพเฉื่อยชาได้ จึงหันกลับมาและเตือน เจ้าหนูพยายามอย่าเข้าใกล้สวนยาของฉันในอนาคต ไม่เช่นนั้นทำเพลง การเคลื่อนไหวของพวกเขาทำให้บางคนปรากฏตัวขึ้น หลังจากนั้นอีก เด็กน้อยฉันขอร้องคุณอย่างหนึ่งแล้วคุณละให้สิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งหมดแก่ฉันไหม น้องชายฉันจะเต้นรำให้คุณแล้วคุณจะช่วยฉันประเมินมันได้ไหม อัญญประกาศคู่ มีคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นและพูดเรื่องไร้สาระ ทำให้สมองของเลเทียงกี้ปิดตัวลงพวกนี้ไม่ใช่คนบ้าเหรอ คุณอยากอยู่ที่นี่ในอนาคตไหม โอเค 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 ฉันเข้าใจแล้ว คุณเป็นนักเต้นที่ดี กี้ตอบกลับทุกคนอย่างเหม่อลอยและพบว่าจริงๆแล้วมีคนเดินคว่ำมือลงบนพื้น เขามองไปรอบๆและเห็นว่ามีเพียงชายหนุ่มในวัย ยี่สิบ หรือ เจ็ดสิบ นั่งอยู่บนขั้นบันไดของห้องหนึ่งเพื่อดูประสบการณ์ของเขา เขายิ้มและไม่พูดอะไรเลยเลเทียงกี้เดินตรงไปหาเขา เลเทียงกี้ถามด้วยความลังเล สวัสดีพี่ชาย สถานที่นี้อยู่ที่ไหน ทำไมคุณถึงถูกส่งมาที่นี่ ชายคนนั้นไม่ตอบคำพูดของเขาแต่ถามคำถามอื่น เมื่อได้ยินคำตอบเลเทียงกี้ก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยตราบใดที่ยังมีคนปกติอยู่ที่นี่ ฉันไม่รู้พวกเขาพาฉันมาที่นี่หลังจากการทดสอบเข้า อ่า คุณเป็นศิษย์ใหม่ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่านี่คือที่ไหน สับสนเล็กน้อยนี่ไม่ใช่คำถามที่เขาเพิ่งถามเขาเหรอ ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยความไม่แน่ใจ นี่คือนิกายชั้นนอกของนิกายหยุนไฮ นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเป็นเรื่องปกติไหมที่คุณจะมองดูคนกลุ่มนั้นให้ละเอียดยิ่งขึ้น เลเทียงกี้ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของอีกฝ่ายคือเพื่อทดสอบเขาหรืออย่างอื่น เขาตอบอย่างมีชั้นเชิง มันแตกต่างออกไปเล็กน้อย ที่นี่ยังมีชื่อเรียกว่าภูเขาชีปา เราทุกคนแตกต่างกันในสายตาของคนอื่น ไม่มีใครอยากอยู่กับเราดังนั้น ชายหนุ่มไม่ได้พูดต่อแต่พูดแปลกๆ โดยปกติแล้วคุณเป็นศิษย์ใหม่และไม่ควรถูกส่งมาที่นี่โดยตรง ภูเขาฉีปา เลเทียงกี้พึมพำจากนั้นใบหน้าของเขาก็แปลกไปเล็กน้อย ช่างเป็นภูเขาที่แปลกเสียจริงมันคือค่ายกักกันสำหรับคนวิกลจริตไม่ใช่หรือ เลเทียงกี้เริ่มสาปแช่งชายชราผู้ลึกลับและยุนเมงอีกครั้ง ฉันจะฆ่าคุณไอ้โง่เท่าไม่มันเป็นอมตะเท่าสองคนที่ร่วมมือกันเพื่อจัดการกับฉัน ชายหนุ่มเห็นว่าการแสดงออกของเลเทียงกี้ผิดดังนั้นเขาจึงหยุดพูดและจ้องมองเขาด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฝากสองร้อยรับสี่ร้อย ทันใดนั้นเลเทียงกี้ถามว่าฉันไม่รู้ว่าพี่ชายของคุณชื่ออะไร นามสกุลของฉันคือเจ้าและชื่อของฉันคือเจ้าเทียนมิ่งคุณสามารถเรียกฉันว่าพี่เจ้าได้เลย อย่าสุภาพนะพี่ชายเจ้าฉันอาจจะยังช่วยกรุณาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนิสัยพิเศษของคนเหล่านี้ให้ฉันได้ไหมเลเทียงกี้ถามอย่างนอบน้อมเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาโดยไม่จำเป็นเนื่องจากความไม่รู้ของเขา ในที่สุดเจ้าเทียนมิ่งก็ได้พบกับใครบางคนที่เขาสามารถพูดคุยด้วยได้ตามปกติหลังจากหลายปีที่ผ่านมาดังนั้นเขาจึงบอกทุกอย่างที่เขารู้ คนที่ขอให้คุณหยุดเมื่อกี้นี้ชื่อแวงซิกิเมื่อเขาออกไปปฏิบัติภารกิจและได้รับข้อความที่ไหนสักแห่งหลังจากอ่านหนังสือน้ำอมฤตเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการกลั่นน้ำอมฤตแปลกๆทุกชนิดตั้งแต่นั้นมาเขาก็หยุดก้าวหน้าและรู้สึกเหมือนเป็นคนละคน อย่างไรก็ตามคนที่กินยาแก้โรคทุกชนิดจะมีปฏิกิริยาเชิงลบหลายอย่างอย่างอธิบายไม่ถูกเมื่อเวลาผ่านไปไม่มีใครกล้ากินยาของเขาแต่ตัวเขาเองยังคงสนุกกับมันต่อไปจนกว่าเขาจะสูญเสียเงินออมทั้งหมด เมื่อไม่มีเงินเก็บเขาจึงเริ่มปลูกยาของตัวเองเขาเป็นคนปลูกฝังสาขายาและเลี้ยงสัตว์กลุ่มหนึ่งเพื่อให้ทดลองได้ง่าย ไม่มีใครรู้ชื่อชายในกองขยะใครๆก็เรียกเขาว่าคนเก็บขยะเขาเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งมีประโยชน์แต่เรายังไม่ได้ค้นพบความลับดังนั้นเขาจึงฝังตัวเองในกองขยะตลอดทั้งวันเพื่อทำการวิจัย นักเต้นคือเฟิงหอยานเธอพูดเสมอว่าการเต้นรำสามารถสื่อสารกับโลกได้ดีขึ้นความเร็วในการดูดซับพลังวิญญาณจะเร็วขึ้นเธอจึงกระโดดไปมาตลอดทั้งวันโดยไม่หยุด ผู้ที่เดินกลับหัวคิดว่าเธอสามารถดูดซับแก่นแท้ของดินได้ และน้องสาวที่ทำสมาธิคิดเช่นนั้นด้วยวิธีการหายใจแบบพิเศษเท่านั้น เธอสามารถดูดซับแก่นแท้ของโลกได้หรือไม่ คุณสามารถฝึกฝนได้สำเร็จแต่เมื่อคุณเกือบจะเสียชีวิตด้วยการกลั้นหายใจนานเกินไป ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันฝนก็เริ่มตกก่อนจะกลับเข้าห้องได้มีชายคนหนึ่งในวัยสามสิบปรากฏตัวเปลือยเปล่าอยู่ในสนามกำลังวิ่งและกระโดด แม้ว่าเลเทียงกี้จะคุ้นเคยกับมันแต่การวิ่งไปรอบๆโดยไม่เปิดเผยก็ดูสะดุดตาเล็กน้อย เขาคือใคร เขาบอกว่าน้ำฝนสามารถชะล้างกระดูกของมนุษย์และเปลี่ยนรากและร่างกายทางจิตวิญญาณของผู้คนได้ตราบใดที่ฝนตกเขาจะถอดเสื้อผ้าออกแล้ววิ่งออกไปข้างนอกเพื่อรับบัพติศมาด้วยน้ำฝน ทางที่อยู่ไกลคุณต้องอยู่ห่างจากบ้านบุคคลนั้นเชื่อว่าผู้คนสามารถเติบโตได้ผ่านการทรมานเท่านั้นและจะทำร้ายตัวเองทุกครั้ง และเมื่อฟังเรื่องราวของเจ้าเทียนมิ่งแล้วเลเทียงกี้ก็เช่นกันเริ่มกังวลแล้วตอนนี้เขาแน่ใจแล้วภูเขาแห่งนี้คือโรงพยาบาลจิตเวชที่หยุนไห่ทรงก่อตั้งขึ้น เมื่อเจ้าเทียนมิ่งพูดจบฝนก็หยุดตกและสตรีคอเกอไรก็กลับไปที่บ้านของเขาพร้อมกับสาปแช่ง พี่เจ้าขอบคุณที่แจ้งให้ทราบคราวหน้าช่วยดูแลผมด้วยผมจะหาบ้านอยู่ก่อนครับจะได้ไม่รบกวนคุณ ไม่มีใครอาศัยอยู่ในบ้านสองหลังที่ ที่อยู่ติดกัน ฉันมิฉะนั้นคุณก็สามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้ ฉันจะอยู่ข้างๆ ขอบคุณสำหรับคำเชิญฉันอยากดูบ้านอื่น เลเทียงกี้ปฏิเสธความมีน้ำใจของเจ้าเทียนมิ่งถามเขาว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่เขาบอกตัวเองโดยสัญชาตญาณว่าเขาสามารถอยู่ที่นี่ได้ เลเทียงกี้เดินไปรอบๆและพบบ้านที่อยู่ห่างไกลออกไปเล็กน้อยโดยไม่มีใครอาศัยอยู่ใกล้ๆเขาเปิดประตูเข้าไปมีเพียงเตียงโต๊ะตู้และเก้าอี้ไม้สองสามตัวถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นและหลังคาเต็มไปด้วยใยแมงมุมและ เลเทียงกี้ใช้เวลานานในการทำความสะอาดบ้านในเวลานี้ท้องของเขาก็ส่งเสียงกลั้วคอเช่นกัน เลเทียงกี้คิดและขวดเซรามิกก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา แหวนพระสุเมนนี้สะดวกจริงๆแม้ว่าจะมีรัศมีเพียงหนึ่งฟุตแต่นิกายหยุนไห่ก็แจกจ่ายให้กับสาวกภายในที่เป็นทางการเท่านั้นและเหตุผลที่เขามีก็เพราะชายชราบอกว่านิกายชดเชยให้เขาสำหรับอาการบาดเจ็บของเขา เลเทียงกี้เทบิกู้พิวออกจากขวดเซรามิกแล้วกลืนลงไปฉันรู้สึกร้อนวูบวาบในท้องทันทีและภายในไม่กี่ลมหายใจฉันก็รู้สึกไม่หิวอีกต่อไป ช่างน่าทึ่งจริงๆ เลเทียงกี้ถอนหายใจและหยิบหนังสือใหม่สองเล่มที่ออกจากวงแหวนพระสุเมนมาวางไว้บนโต๊ะ หนึ่งคือ คู่มือเบื้องต้น หนังสือเล่มอื่นคือ เทคนิคการกลั่นพลังฉีของหยุนไฮ